มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติ ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้า
ี บัดนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญีทุกรกิริยา
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
แข็งกายจนหิวโหยร่องรอยสุขสมเวทนา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
พระองค์ทรงค้นพบ
ธัมโมหะเว รักขติธรรมจาริง
การเวียนจิต ของจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
หนทางที่จะไหว้ผ่าน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
วัฏสงสา ร หมด
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ละเลยและลืมลงเธอีคงสำเนียกเป็นผิดไหม
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำ
แต่สายพิณที่
และเดือดร้อน
เธอปิดให้เป็นจึง
ธรรมกาโมภวังโหติ
ถึงคราวดีแห่งสาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ลงไปใน
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ชีวิตของคนเรานั้น ก็มี ผิดหวังบ้าง มีสมหวังบ้าง มีสุขมีทุกข์ คละเคล้ากันไป แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อมันมาสู่ชีวิตของเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ เราก็อย่าไปยินดีไปยินร้าย จนเกินไปให้เรามีสติรู้เท่ารู้ทัน คนเราถ้า มีอะไรเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้ว เรารู้ไม่ทัน เรารู้ไม่เท่า ก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ เราดีใจ เสียใจจนมากเกินไป บางครั้งบางที เรามีความทุกข์ มีความทุกข์เกิดขึ้นในชีวิต เราก็มองไม่เห็นนะ เมื่อมองไม่เห็นแล้วเราก็ มีความทุกข์มาก นะ บางทีความสุขเข้ามาสู่จิตใจของเรา สู่ชีวิตของเรา เรามองไม่เห็น เรารู้ไม่ทัน เราก็หลงระเริง ดังนั้นการที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมบ่อยๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี ทำไมถึงจะเป็นสิ่งที่ดีก็เพราะว่าธรรมะเนี่ยก็จะเป็นกระจกเงา ส่องให้เราเห็นนะส่องคล้ายๆว่าส่อง ส่องใจของเรา ให้เรา เห็นความผิดพลาดบกพร่อง ในจิตในใจของเราและเราก็จะได้ ปรับปรุงชีวิตของเรา ให้มันดียิ่งๆขึ้นไป เพราะปกติ เวลาเราส่องกระจก ส่องกระจกเงาก็เพื่อที่จะได้ดูความบกพร่องของใบหน้านะเพราะว่า ปกติใบหน้าเราเราเราก็จะมองไม่เห็น แม้ว่าจะอยู่ใกล้ตาแต่ว่ามองไม่เห็นนะมองไม่เห็นหน้าตัวเองต้องอาศัยกระจกเงา มองดูนะใบหน้าเห็นจุดต่างๆที่มัน ไม่สะอาดหรือมันขาดตกบกพร่องนะเราก็สามารถที่จะตกแต่งให้มันดีขึ้นได้ นะแต่ก่อน วิวัฒนาการ ยังไม่ดี ยังไม่มีความเจริญทางด้าน ทางด้านวิทยาศาสตร์ยังไม่มีการผลิตกระจกคนก็อาศัยเงาน้ำ ไปส่องดูส่องดูหน้าตัวเองในเงาน้ำ ต่อมาก็ไปส่องดูในแผ่นโลหะนะแผ่นโลหะที่มันมีแวว ต่อมาคน เก่งขึ้นฉลาดขึ้นสามารถผลิตกระจก แล้วก็ส่องส่องกระจกแล้วก็ดูหน้าดูตาของเราได้ แล้วก็กระจกนั้นก็สามารถพกพาไปในที่ต่างๆสะดวกสบาย แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังเป็นวัตถุก็มองเห็นได้แต่เพียงภายนอก แต่ว่าถ้าเรามีธรรมะประจำจิตประจำใจ เวลาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็สามารถที่จะ ใช้ธรรมะพินิจพิจารณาดูความผิดพลาดความบกพร่อง ดูความคิดดูความคิดดูความกระทำดูการพูดการจา ดูการกระทำ แล้วก็ดูความคิดความอ่านของเราว่ามันถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรมหรือเปล่า เพราะมิฉะนั้นแล้วนี่ ความทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นแล้วนี่ เมื่อ เราไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นความมันเกิดขึ้นจากอะไรนี่ บางคนมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นแล้วนี่ มันบีบคั้นชีวิต ทำให้ชีวิต ทำให้ชีวิตต้องเรียกว่า มีความทุกข์มีความลำบากมาก ส่วนคนที่ มีธรรมะอยู่ในจิตในใจเนี่ยก็เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยตลอดโดยอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาใช้นะเรียกว่า พอส่องปุ๊บนะก็รู้ทันทีว่าอะไรเกิดขึ้นในจิตในใจตัวเอง ก็เอามาใช้ได้ทันที ความทุกข์ในชีวิตของคนเรานี่เกิดขึ้นจากอะไร มันมีสาเหตุเหมือนกัน สิ่งต่างๆมันก็มีเหตุที่จะทำให้เกิดให้มีขึ้น เหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ในชีวิตของคนเรา มันมีอยู่สี่ประการด้วยกัน นะ หนึ่ง อวิชชา สอง ตัณหา สาม อุปาทาน สี่ กรรม นี่ตัวร้ายๆเท่านั้นเลย เป็น เรียกว่าเป็นอกุศลกรรม เป็นกรรมฝ่ายชั่วที่ทำให้เกิดความทุกข์ในชีวิตของเรา อวิชชา ก็คือความไม่รู้ ความไม่รู้ ความโง่ ความไม่มีสติ ไม่มีปัญญา เมื่อ ไม่มีความรู้ ไม่มีปัญญาแล้วก็ทำให้เกิด ทำให้เกิดความอยาก ความทะยานอยาก คือตัณหา ความอยาก ความทะยานอยากอย่าง อย่างมาก อยากในทางที่ผิดๆนะ เมื่ออยากแล้วก็ ความยึดมั่นถือมั่นในความอยากนั้นเกิดขึ้นอย่างมากก็พยายามนะ พยายาม พยายามที่จะ คุ้นคิดยึดติดในความคิดความตั้งใจของตัวเองที่ผิดๆ แล้วก็กระทำกรรม กระทำกรรมก็ เมื่อทำกรรมแล้วนี่ก็เกิดความทุกข์ขึ้น มันก็วนอยู่อย่างนี้แหละนะ เกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อน ในชีวิตของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น มี คุณโยมท่านหนึ่ง โยมท่านนี้เนี่ยท่าน มีฐานะดี มีฐานะทางครอบครัวนี่ดีมากเลย แต่ว่า ไม่มีสติไม่มีปัญญา เป็นผู้มีอวิชชาครอบงำ ในจิตในใจก็คิดว่า ตัวเองเป็นผู้มี ทรัพย์สินเงินทองมาก ก็เลยไม่สนใจในการศึกษาเล่าเรียนนะ เป็นคนเกเรนะ เกมเรเกเร ไม่เรียนหนังสือก็ไม่มีความรู้ ไม่เข้าวัดเข้าวาไม่ศึกษาธรรม ก็ไม่มีความรู้ทางธรรม ที่จะเอาตัวเองให้รอดปลอดภัย นะ ก็เลยสัมภเลเทเมานะ กินเหล้าเมายานะ ในบ้านนี่เต็มไปด้วยนักเลงนะ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะเลย มีเพื่อนฝูงมากนะ แต่ว่าส่วนมากก็เป็นเพื่อนกินทั้งนั้น เอาไปเอามานะ ครอบครัวชีวิตก็ล่มจมลงเรื่อยๆ ชีวิตก็ล่มจมลง เพราะว่าติดการพนันนะ กินเหล้าเมายาติดการพนันสุรานารี ภาชีกีฬาบัตรนี่มัน เรียกว่ามันเป็นลูกโซ่ มันเป็น นะ สายแห่งอกุศลกรรมที่ ที่มันมาเป็นสายเลยนะ ถ้าสุรานารีภาชีกีฬาบัตรถ้ามาอย่างใดอย่างหนึ่งก็มาพร้อมๆกันเลย เราก็ทำให้ชีวิตของเขานั้นล่มจมลง ก็กลายเป็นคนอนาถา ทรัพย์สมบัติต่างๆก็ขายหมดไม่มีเลยแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอนตัวเอง ก็ต้องไป อาศัยอยู่กับบ้านญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็เอื้อมละอา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ ไม่ได้ คิดไม่ได้คิดว่าที่เป็นอย่างนี้นะเพราะอะไรนะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ตามความเป็นจริงของเขาเขาถึงจึงใช้ชีวิตแบบนี้ ทีนี้เมื่อมีความทุกข์มาก มากเข้านี่ไม่มีเงินไม่มีทองอะไรต่างๆก็ไปลักขโมยเขานี่ไปลักขโมยนะ ลักขโมยแรกๆก็ เรียกว่า ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครจับได้ ต่อมาต่อมาก็มีคนจับได้เนี่ยเพราะว่าข้าวของมันหายเหลือเกินใครมาลักมาขโมยไปโอ้ตาคนนี้แหละแจ้งตำรวจจับ ชีวิตก็ไปตกอยู่ใน ในล่ะในเรือนจำในคุกในตารางนี่เห็นไหมก็เพราะว่าอวิชชาความโง่ทำให้ ทำให้ชีวิตนั้นต้องจบลงในทางที่ไม่สวยในทางที่ เรียกว่า ชีวิตต้องขรุขระเดือดร้อน ทรัพย์สมบัติก็หมดไปนะครอบครัวก็แตกนะครอบครัวแตกสาแหรกขาดไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายชีวิตของคนเราที่มีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย ความทุกข์เกิดขึ้นที่ทำให้เราทุกข์ยากลำบาก สิ่งที่สำคัญก็เพราะว่าอวิชชาความไม่รู้ ไม่รู้เรื่องตามความเป็นจริงนะเมื่อเราไม่รู้ไม่รู้ก็คือไม่มีสติไม่มีปัญญานะภาษาชาวบ้านเรียกว่าโง่นะทำอะไรต่างๆด้วยความโง่โดยขาดสติขาดปัญญา ก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นต้องล่มจม ชีวิตของเรานั้นต้องเป็นทุกข์ร่ำไป เมื่อเป็นทุกข์นะเมื่อเป็นทุกข์ถ้าเราอยากจะแก้ทุกข์ได้เราก็ต้องมาแก้ แก้นี่แหละทำอย่างไรถึงจะทำลายอวิชชาได้อวิชชา ตัณหาอุปาทานกรรม ทำอย่างไรถึงจะ ทำลายได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านเปรียบพระองค์ว่า เป็นเหมือนไก่เป็นเหมือนไก่ตัวพี่นะที่ทำลายกระเปาะไข่ ทำลายอวิชชากระเปาะไข่นั้นก็เปรียบเสมือนอวิชชา ทำลายกระเปาะไข่ออกมาดูโลกนะดูโลกเห็นแสงสว่างสว่างไสวแล้วพระองค์ก็พยายามเชิญชวน ผู้ที่เดินตามพระองค์ให้ทำลายอวิชชาเช่นเดียวกัน ทำลายอวิชชาเพื่อที่เราทั้งหลายจะหลุดพ้นจากความทุกข์ใน ชีวิตได้นะความทุกข์ธรรมดาแบบชาวบ้านก็คือ ความทุกข์ที่ยังหลงติดอยู่ในอำนาจของกิเลสที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะเดือดร้อนเพราะทรัพย์สมบัติเพราะลูกเพราะ เพราะลูกเพราะครอบครัวเพราะสิ่งต่างๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องอันนี้เป็นความทุกข์ธรรมดาอยู่แต่ว่าความทุกข์ในชีวิตที่ยังต้องเวียนวนในวัฏสงสารก็คือความทุกข์ในชาติชรามรณะพยาธิในความแก่ความเจ็บความตาย ที่มันทำให้เราต้องมีความทุกข์ตลอดไปเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเรามาศึกษาธรรมมาปฏิบัติธรรมเอาธรรมะเป็นกระจกเงาส่องดูส่องดูความคิดส่องดูการพูดส่องดูการกระทำส่องดูความคิดความเห็นต่างๆของตัวเราเองว่าถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือตาหรือเปล่าถ้ายังไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมก็ปรับปรุง ปรับปรุงเสียใหม่นะปรับปรุงอธรรมเกิดขึ้นในชีวิตเราเรายังมีความประมาทอยู่ ยังไม่มีความอดทนยังไม่มีความเพียรในการที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปแล้วก็พยายามพยายามศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม จากตำรับตำราจากการฟัง จากการเมื่อฟังแล้วก็นำมาพินิจพิจารณาดู ถ้ายังถ้ายัง ฟังแล้วยังไม่เกิดความเข้าจิตเข้าใจอย่างดีเนี่ยก็ต้องหาผู้รู้หาบัณฑิต หาบัณฑิต หาบัณฑิตที่ท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรมแล้วก็เข้าไปศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ อย่างนี้เนี่ยเราก็จะมีความรู้ทางด้านธรรมมากยิ่งขึ้นและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้หลวงตาก็ขอนำสิ่งเหล่านี้มาฝากให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาเพื่อชีวิตของเราจะได้รอดปลอดภัยจากความทุกข์ยากลำบากชีวิตของเราจะได้สงบเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร